ข้อมูลสองส่วนนี้มาเปรียบเทียบกัน
ที่โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ นายสมเจตเต็งมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรม Fact Story Festival โครงการหยุดข้อมูลลวง Stop Fact Spread Facts ร่วมปลุกสังคม รู้เท่าทันข้อมูลลวง โดยสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ ร่วมกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.และกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ จัดขึ้นโดยภายในงานได้จัดเสวนาในหัวข้อ เราจะ Stop Fake และ Spread Facts เพื่อเราและสังคมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สรันทิตา ชนะชัยภูวพัฒน์ หัวหน้าโครงการและนักวิชาการได้กล่าวว่า โครงการรณรงค์หยุดข้อมูลลวง Stop Fake Spread Facts ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีจิตวิญญาณ รู้เท่าทันสารข้อมูลสารสนเทศจากสื่อต่างๆ ให้สื่อมวลชนทุกแขนงประกอบวิชาชีพอย่างมีจรรยาบรรณ สื่อสารข้อมูลข่าวสารใดๆด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม และร่วมรณรงค์กำกับดูแลแก้ไขปัญหาข้อมูลลวงโดยโครงการมีกิจกรรมต่างๆประกอบด้วย 1. ทำโครงการวิจัย รวม 4 โครงการที่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย ทั้งสื่อมวลชนและประชาชนผู้รับสารทั่วประเทศ 2. จัดระดมความคิดเห็นจากตัวแทนบุคลากร ในสายงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ สื่อออนไลน์ นักกฎหมาย นักวิชาการ และประชาชนในกรุงเทพและต่างจังหวัด รวม 10 จังหวัด 3. จัดทำคู่มือรู้เท่าทันข่าวลวงสำหรับภาคสื่อมวลชนและภาคประชาชน 4. ผลิตภาพยนตร์โฆษณารณรงค์รู้เท่าทันข้อมูลลวง เผยแพร่ผ่านโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ และ 5. จัดกิจกรรมรณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจ ด้านการรู้เท่าทันข้อมูลลวงสำหรับสื่อมวลชนและประชาชน 10 จังหวัด
อาจารย์คุณขาได้ไมค์หรือยังคะ?